มีศาสตราจารย์คนหนึ่งไปล่องเรือในทะเล เป็นศาสตราจารย์ที่มีความรู้กว้างขวาง เป็นที่นับหน้าถือตาของคนในยุคนั้น และก็มีลูกเรืออยู่คนหนึ่งได้มาเจอกับศาสตราจารย์ ซึ่งเป็นลูกเรือที่เกิดมาไม่เคยได้เรียนหนังสืออะไรเลย ศาสตราจารย์ก็เลยถามลูกเรือว่าเคยเรียนวิชานี้ไหม ลูกเรือบอกวิชาอะไรล่ะครับ วิชาประวัติศาสตร์ ลูกเรือเลยบอกว่าไม่เคยเรียนครับ โอ้ คนที่เกิดมาไม่เคยเรียนวิชาประวัติศาสตร์เลยนี่นะ ถือว่าเสียเวลาชีวิตไปหนึ่งในสี่เลย เพราะว่าวิชาประวัติศาสตร์ทำให้เราได้เรียนรู้ชีวิตได้อย่างมากมายมหาศาล ความเป็นมาของชาติบ้านเมือง จนกระทั่งมาเป็นตัวเรา ลูกเรือก็รู้สึกว่า เออ เราไม่เคยได้เรียนหนังสือเลย เหมือนเวลาเราหายไปหนึ่งในสี่ ก็เชื่อตามที่ศาสตราจารย์บอก วันต่อมาลูกเรือก็มาเจอศาสตราจารย์อีก ศาสตราจารย์ก็ถามว่าเคยเรียนวิชานี้ไหม ลูกเรือก็ถามวิชาอะไรล่ะครับ ปรัชญา ลูกเรือก็บอกไม่เคยเรียนเลย ไม่เคยได้ยินเลยด้วย ศาสตราจารย์ก็บอกวิชาปรัชญาเป็นวิชาที่สำคัญมาก เป็นวิชาที่ทำให้เราได้ค้นหาคำตอบหลายๆอย่างของชีวิต ใครไม่เคยเรียนวิชานี้ เท่ากับหายไปครึ่งหนึ่งของชีวิตเลย ลูกเรือก็โอ้โห เราไม่เคยมีโอกาสได้เรียนวิชาดีๆอย่างนี้ ความรู้ดีๆอย่างนี้ เวลาเราหายไปครึ่งหนึ่งเลยของชีวิต พอวันต่อมาลูกเรือก็ไปเคาะห้องศาสตราจารย์เพื่อถามบ้าง ศาสตราจารย์ครับ ศาสตราจารย์เคยเรียนวิชานี้ไหมครับ ศาสตราจารย์ก็ถามว่าวิชาอะไร ลูกเรือบอกว่าวิชาว่ายน้ำ ศาสตราจารย์บอกไม่เคยเรียน ไม่เคยเรียนวิชาว่ายน้ำ เพราะว่าไม่มีสอนในห้องเรียน ลูกเรือก็บอก ถ้างั้นเท่ากับศาสตราจารย์สูญเสียไปทั้งหมดของชีวิต เพราะว่าเรือกำลังจะจม วิชาที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือวิชาว่ายน้ำ ซึ่งเป็นวิชาที่ศาสตราจารย์ไม่เคยเรียน ความรู้ในโลกมีเยอะแยะมากมายหลายอย่าง ที่เราต้องเสียเวลาไปเรียนเป็นปีๆ บางอย่างจบมาแล้วไม่เคยได้ใช้แม้แต่ครั้งเดียว แต่มีความรู้บางอย่างจำเป็นต้องใช้สำคัญมากที่ต้องรู้ ไม่รู้ไม่ได้ เหมือนอย่างศาสตราจารย์ เช่น ถ้าเราอยู่ในน้ำต้องเดินทางทางน้ำ เราต้องรู้จักวิชาว่ายน้ำ เหมือนกันถ้าเราอยู่ในโลก อยู่ในสังสารวัฏนี้ เราก็ต้องรู้ว่าการเดินทางของชีวิตจริงๆแล้วมันเป็นยังไง เช่น การตายแล้วไม่สูญ เอาแค่ว่าตายแล้วสูญกับตายแล้วไม่สูญ ถ้าตายแล้วสูญจริงๆ เราก็สามารถใช้ชีวิตได้แบบหนึ่ง แต่ถ้าเกิดความจริงชีวิตคือทุกคนตายแล้วไม่สูญขึ้นมา เราก็ต้องใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่ง การใช้ชีวิตมันคนละเรื่องกันไปเลย ขนาดแค่พูดในกรณีแค่เรื่องตายแล้วจริงๆ มันจะเป็นยังไงกันแน่ แค่นี้การใช้ชีวิตมันก็คนละเรื่องราวกันไปแล้ว หลายคนไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังใช้ชีวิตเหมือนกับศาสตราจารย์ที่ซวยที่สุดคนนี้ คือการขึ้นเรือเหมือนกับการเดินทางแห่งชีวิต ชีวิตที่เราได้มาเกิดเป็นมนุษย์ในชาตินี้ก็เหมือนกัน เรากำลังอยู่บนเรือสำราญที่กำลังเดินทางแห่งชีวิตอยู่ เพราะภพมนุษย์พระพุทธเจ้าท่านค้นพบด้วยญาณอย่างรู้ว่าเป็นภพที่ประเสริฐที่สุด มนุษย์เป็นสัตว์ที่โชคดีที่สุดในโลกและจักรวาล ขณะเทวดาทั้งหลาย ถ้าเทวดากำลังจะตาย เทวดาด้วยกันเองยังอวยพรเลยว่าขอให้ได้ไปเกิดเป็นมนุษย์ เพราะมนุษย์ไม่รู้เลยว่าโอกาสที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้นน่ะยากขนาดไหน แค่มดปลวกใต้ดินก็มีไม่รู้กี่ล้านล้านตัวแล้ว สิ่งมีชีวิตเล็กๆน้อยๆในทะเลมหาสมุทรอีก ยิ่งไม่ต้องพูดถึง มนุษย์เป็นภพภูมิที่สามารถเลือกทางเดินชีวิตได้มากที่สุดแล้ว มนุษย์ที่มาพบธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น ที่จะรู้ว่าจริงๆแล้วชีวิตของเราเราเป็นคนกำหนดเอง ศาสนาส่วนใหญ่ที่คนนับถือ เขาจะเชื่อว่ามีซัมติงบางอย่างที่มี power เป็นคนกำหนดชะตาชีวิต แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านค้นพบความจริงชีวิตใต้ต้นโพในคืนนั้นว่าจริงๆแล้วชะตาชีวิตของเราเราเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเอง ไม่มีใครหรืออะไรมากำหนดทั้งสิ้น แต่แล้วทำไมชีวิตเราถึงเกิดมาเจอกับความซวยต่างๆนานา หรือความยากลำบากในชีวิตและต้นทุนหรือโจทย์ชีวิตที่ไม่เท่าเทียมกันด้วยเล่า ก็เพราะว่าในชาติที่ผ่านๆมาเราเกิดมาแล้วเราไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันมีกฎอยู่กฎหนึ่งเป็นกฎที่สำคัญที่สุดในโลกและจักรวาล กฎนี้แหละที่ทำให้มนุษย์ทุกคนแตกต่างกัน กฎนี้แหละที่ทำงานอย่างเงียบๆแต่มีผลกับชีวิตของเราอย่างมหาศาล กฎนี้ทำงานอย่างนี้คือ action เท่ากับ reaction คือการกระทำของเราบางอย่างถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานบุญและพลังงานบาป พลังงานบุญและพลังงานบาป เมื่อถึงเวลาก็จะส่งผลกลายมาเป็นชะตาชีวิต ทำให้บางครั้งเราดวงดีจัง บางครั้งเราดวงซวยจัง เช่น เด็กบางคนเกิดมาชาตินี้ทั้งชาติ เขาไม่ต้องทำมาหากินอะไรเลย ก็มีเงินมากกว่าพวกเราที่ต้องทำมาหากินทั้งชาติ ก็ยังไม่มีเท่าเขา มันคือต้นทุนชีวิตไม่เท่ากัน บางคนเกิดมาไม่สามารถกินข้าวอาบน้ำตัวเองได้เลยตลอดชีวิตก็มี พ่อแม่ต้องคอยป้อนข้าวป้อนน้ำตลอดชีวิต เด็กบางคนเกิดมาเป็นมะเร็งตายตั้งแต่อายุสี่ขวบก็มี หรือบางคนไปเกิดในท้องของพ่อแม่ ที่ทำแท้งก็ต้องโดนฆ่าตายตั้งแต่อยู่ในท้อง หมดโอกาสในการเกิดมาเป็นมนุษย์แม้เพียงวันเดียวก็ไม่มีโอกาสนั้น ใครจะไปรู้ว่าทุกสิ่งที่คิด ทุกอย่างที่ทำ ทุกคำที่พูด มันจะแปรเปลี่ยนเป็นพลังงานบุญและพลังงานบาปได้ แล้ววันหนึ่งมันจะย้อนกลับมา ส่งผลกลายเป็นความโชคร้าย หรือถ้าเป็นแต้มบุญก็เป็นความโชคดีของชีวิต เพราะมนุษย์ระลึกชาติตัวเองไม่ได้ แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านระลึกชาติของตนเองและของสรรพสัตว์ทั้งหลายได้ ท่านจึงค้นพบกฎแห่งกรรม The Law of Karma คอนเซปต์ง่ายๆของกฎแห่งกรรมคือ หนึ่ง ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราล้วนเกิดจากการกระทำของเราเองทั้งสิ้น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ สอง ทุกอย่างที่คิดทุกสิ่งที่ทำทุกคำที่พูดมีผลย้อนกลับมาเสมอไม่มีใครหนีพ้น สาม การทำความดีจะเกิดเป็นบุญเท่ากับโชคดี การทำความชั่วจะเกิดเป็นบาปเท่ากับโชคร้าย ที่เรามีข้าวกินทุกคำ มีน้ำทุกหยด หรือแม้แต่โอกาสในการทำมาหากิน โอกาสในการศึกษา เกิดจากบุญที่เราทำมาในอดีตชาติ บุญและบาปก็ควบคุมแม้กระทั่งความคิดของเราอีกที ให้คิดแบบคนที่จะสำเร็จก็เกิดจากบุญที่ได้เคยทำทาน ได้ถวายวัตถุทานไว้ในอดีตชาติมาส่งผลทั้งสิ้น ไม่มีใครรู้เลยว่าที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มีร่างกายครบ สามสิบสอง ประการ อายุยืนยาว เกิดจากบุญที่เราเคยถือศีลห้ามาในอดีตชาติ ไม่มีใครรู้เลยว่าที่เรามีสติปัญญาไม่เท่ากัน มีความเข้าใจโลกและชีวิตแตกต่างกัน ก็เกิดจากบุญที่เคยสวดมนต์นั่งสมาธิในอดีตชาติมาส่งผลทั้งสิ้น สรุปคือเราทุกคนคือมนุษย์ผู้ซื้อตั๋วเดินเรือมาท่องโลก มนุษย์คนไหนที่เกิดมาแล้วไม่รู้ความจริงของชีวิตก็เหมือนศาสตราจารย์ ผู้ไม่ได้เรียนรู้วิชาว่ายน้ำ เพราะเขาไม่รู้จึงต้องเสียทั้งชีวิต และอยู่กับกรรมเก่าๆ ไม่เข้าใจเรื่องบุญเรื่องบาป เลยไม่ได้รักษาศีลห้า ไม่ได้สั่งสมบุญใหม่ๆเพิ่มเติม ชีวิตได้แต่ใช้บุญเก่าอย่างเดียว ซึ่งไม่นานบุญเก่าที่ถูกใช้ไปทุกวันก็ต้องหมดลง บาปเก่าที่เคยทำไว้ก็จะได้ช่องส่งผลแทน ทรัพย์ทุกบาทที่เรามี เบื้องหลังคือเรากำลังเผาผลาญบุญทานของเราที่ทำไว้ในอดีตทั้งสิ้น ทุกลมหายใจเข้าออกที่ทำให้เราได้ครอบครองกายมนุษย์ของเราในปัจจุบันชาตินี้ คือกำลังเผาผลาญบุญศีลอยู่ทุกอนุวินาที บุญศีลที่เราเคยถือมาในอดีตทั้งสิ้น สติและปัญญาที่เรากำลังมีอยู่และกำลังใช้ในการดำเนินชีวิต ก็กำลังเผาผลาญบุญที่เกิดจากการสวดมนต์และนั่งสมาธิในอดีตทั้งสิ้น พระพุทธเจ้าถึงเรียกศาสนาพุทธว่าพุทธ ซึ่งพุทธะแปลว่าผู้รู้ ศาสนาพุทธจึงแปลว่าศาสนาของผู้รู้ ถามว่ารู้อะไร รู้ความจริงของชีวิต รู้วิธีที่จะสร้างทุกๆโอกาสให้กับชีวิตของเราเองได้ เหมือนนักกีฬา ถ้าเราลงเล่นกีฬา โดยไม่รู้กติกาของกีฬานั้นๆ เราก็ไม่มีโอกาสที่จะชนะได้เลย เหมือนการเล่นเกม ถ้าเราต้องเข้าเล่นเกมสักเกม แต่เราไม่รู้กฎกติกาของเกมนั้นๆเลย โอกาสชนะก็แทบไม่มี ชีวิตทุกชีวิตก็มีกฎกติกาที่ซ่อนอยู่เหมือนกัน ถ้าใครไม่รู้ก็จะใช้ชีวิตผิดพลาดอย่างมหาศาล เอาแค่ว่าตายแล้วศูนย์กับตายแล้วไม่ศูนย์ แค่นี้การใช้ชีวิตมันก็คนละเรื่องราวกันไปแล้ว ยังไม่ต้องพูดถึงความจริงชีวิตในแบบอื่นๆอีก ถ้าทุกอย่างเป็นจริง ดังที่พระพุทธเจ้าท่านค้นพบแล้วนำมาสอน เราชาวพุทธผู้มารู้มาได้ยินแล้ว เข้าใจคำสอนแบบนี้ เท่ากับเราคือกลุ่มนักเดินทางแห่งชีวิตที่โชคดีที่สุดในเรือ เพราะเราได้รู้ว่าเราคือผู้ออกแบบชีวิต เราลิขิตชีวิตเราเอง ไม่ใช่พรหมหรือฟ้าหรือฮู อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจของเรา แต่ต้องรู้กฎกติกาของชีวิต คือกฎแห่งกรรมเท่านั้น จึงจะเป็นผู้ออกแบบชีวิตตนเองได้ เช่นถ้าชาติหน้าเราอยากเกิดมาแล้ว มีมหาสมบัติแบบลูกของบิลเกตหรือลูกของสตีฟจ็อบส์ เราก็ต้องหมั่นทำทานกับเนื้อนาบุญ ให้ปลื้มใจอยู่บ่อยๆ แล้วอธิษฐานจิตเลย หรือชาตินี้ไม่อยากจะลำบาก เสียเวลาในการทำมาหากิน ก็ต้องทำทั้งบุญทาน รักษาศีล สวดมนต์นั่งสมาธิ และอธิษฐานจิตอยู่เสมอๆ เพื่อให้บุญเก่าและบุญใหม่ ได้ช่องส่งผลให้เร็วที่สุด ก็จะทำให้มีช่องทาง มีโอกาส หรือเกิดดวงปัญญา คิดหาโอกาสได้ขึ้นมาเป็นต้น ภพมนุษย์สามารถเลือกที่จะเป็นอะไรได้ดีที่สุด แม้กระทั่งความเป็นพระอรหันต์เราก็เลือกได้ คือหลายคนเข้าใจผิดว่าการบรรลุธรรมขั้นต่างๆ เกิดจากการฟังธรรมแล้วบรรลุธรรมได้เลย เพราะว่าอ่านพระไตรปิฎกก็จะเจอว่าฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าแล้ว ก็บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันบ้าง บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์บ้าง แต่บางคนฟังธรรมก็ไม่บรรลุธรรมอะไรเลย ก็มีเยอะแยะ ความต่างก็คือบุญบารมีเก่าที่สั่งสมเอาไว้ไม่เท่ากัน ถ้าบุญบารมีใครเต็มเปี่ยม ฟังธรรมก็จะได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ หย่อนลงมาไม่เต็มเปี่ยมเป็นพระอรหันต์ ก็เป็นพระอนาคามี หย่อนลงมาอีกก็เป็นพระสกทาคามี หย่อนลงมาอีกก็เป็นพระโสดาบัน ทุกคนที่ฟังธรรมแล้วก็บรรลุธรรมได้ ทุกคนเลย ไม่เว้นแม้แต่คนเดียว ต้องมีบุญอยู่เบื้องหลังมาส่งผลเท่านั้น ในพระไตรปิฎกจะบันทึกไว้เลยว่า ไม่เกินหนึ่งแสนมหากัป มหากัปคือนานมาก หนึ่งแสนมหากัปคือ อายุของโลกเราเสื่อมสลายไปหนึ่งแสนครั้ง ไม่เกินนั้น ต้องสั่งสมบุญพิเศษคือ สั่งสมบุญโดยเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เขาเรียกบารมีสิบอย่าง บำเพ็ญบารมีสิบทัศถึงจะได้มาฟังธรรมและบรรลุธรรมขั้นต่างๆ บุญอยู่เบื้องหลังเท่านั้น เพราะฉะนั้นเป้าหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนาคือพระนิพพาน จะไปพระนิพพานก็ต้องสั่งสมบุญบารมีทั้งสิบอย่าง
วิดีโอธรรมะที่เราทำไปอะลงไปในโซเชียลอะเป็นวิดีโอธรรมะที่แบบทำให้คนเป็นสัมมาทิฏฐิสอนเรื่องนรกสวรรค์กฎแห่งกรรมบุญบาปให้คนเข้าใจเรื่องเนี้ยถ้ามีคนเข้าใจเรื่องเนี้ยสักแค่คนเดียวอะบุญเนี่ยมากกว่าสร้างโบสถ์สร้างวิหารอีกนะมากกว่าสร้างสิ่งก่อสร้างใดๆเลยคือการสร้างคนดีคนเนี่ยถ้าเข้าใจว่าบุญมีจริงบาปมีจริงกฎแห่งกรรมมีจริงเขาถึงจะละชั่วทำดีทำใจให้บริสุทธิ์เพราะนี่คือพื้นฐานทั้งหมดของคำสอนของพระเจ้าเพราะว่านี่มันคือเรื่องจริงด้วยนะพระเจ้าไม่ได้แค่เอานรกมาขู่สวรรค์มาล่อหรือเอาบุญบาปมาขู่ว่าเฮ้ยทำแล้วอนาคตมันจะไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่สิ่งที่ท่านสอนคือสัจธรรมสัจจะคือความจริงธรรมะก็คือสิ่งที่มีอยู่แล้วความจริงที่มันมีอยู่แล้วที่มันสำคัญมากๆที่พระเจ้ามาสอนเพราะว่าไอ้บุญบาปมันจะเป็นตัวกำหนดเลยคือตราบใดที่คุณยังต้องเวียนว่ายตายเกิดคือชีวิตจะมีสองอย่างไงคือยังเวียนว่ายตายเกิดหรือจะไปพระนิพพานไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดแต่ทีนี้คนส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะอินทรีย์ยังไม่ได้แก่กล้าถึงขนาดที่ว่าจะมาคุยเรื่องนิพพานเลย เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่ได้เชื่อเรื่องบุญบาปผลกรรมนรกสวรรค์การจะไปคุยเรื่องนิพพานเป็นไปไม่ได้เลยเขาต้องเชื่อเข้าใจก่อนความเป็นจริงชีวิตก่อนโดยเฉพาะเรื่องบุญบาปกฎแห่งกรรมดังนั้นเนี่ยธรรมะที่ลงไปเงี้ยมีคนฟังเป็นล้านๆแล้วเป็นธรรมะเรื่องบุญบาปกฎแห่งกรรมนรกสวรรค์ภพภูมิหลังความตายเป็นเรื่องที่น้อยคนที่จะกล้าสอนนะแม้จะเป็นพระอะเนี่ยเพราะว่าจะหาพระหรือโยมก็ตามสักกี่คนที่จะปักใจเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าบุญมีจริงบาปมีจริงกฎแห่งกรรมมีจริงชาตินี้มีจริงชาติหน้ามีจริงนรกมีจริงสวรรค์มีจริงภพภูมิหลังความตายมีจริงจะหาสักกี่คนที่ปักใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วต้องไปสอนคนอื่นอีกมันเลยหายากนะธรรมะที่ ที่เพจธรรมะดวงที่เราทำอ่ะมันเป็นธรรมะที่ยากแก่การฟังแก่การจะได้ยินด้วยซ้ำกี่ครั้งที่คนจะได้ยินเรื่องนี้ในชีวิตที่จะไปสอนใครจะมาสอนใครเรื่องนี้ใครจะกล้าจะหาคนหนึ่งคนที่ปักใจเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะบุญมีจริงบาปมีจริงนรกมีจริงสวรรค์มีจริงชาตินี้มีจริงชาติหน้ามีจริงกฎแห่งกรรมมีจริงอดีตชาติมีจริงเห็นไหมมันเดินไปล้านคนน่ะยังไม่ถึงหนึ่งคนเลยได้ไหมบางทีในโลกนะเพราะถ้าพูด เจ็ดพัน ล้านน่ะที่ปักใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะมันจะหาคนที่สอนเรื่องเนี้ยพูดเรื่องเนี้ยก็ยากแล้วเออแต่ธรรมะของเราเนี่ยคือสอนเรื่องนี้พูดเรื่องนี้แล้วถ้าคนเข้าใจเรื่องนี้เขาจะเขาจะเป็นคนดีมากขึ้นกว่าเดิมเขาจะเขาจะเข้าใจว่าทำไมต้องถือศีลห้าทำไมต้องสั่งสมบุญและทำไมต้องสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาบุญที่เกิดขึ้น จากธรรมะของเพจธรรมดวงเลยเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นบุญที่ทำให้ก่อให้เกิดคนเกิดสัมมาทิฏฐิซึ่งสัมมาทิฏฐิเนี่ยเป็นบันไดขั้นแรกเลยที่สำคัญที่สุดเลยที่จะทำให้คนเนี่ยหลุดพ้นไปสู่มรรคผลนิพพานได้มันนี่คือจุดเริ่มต้นนี่คือบุญที่เป็นมหากุศลที่ยิ่งกว่าการสร้างวัตถุสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างโรงพยาบาลสร้างอะไรก็ตามทั้งหมดทั้งมวลบุญเนี่ยไม่เท่ากับการทำให้คนเนี่ยเป็นคนดีหนึ่งคนนะเพราะฉะนั้นการที่ธรรมะเนี่ยของเพจที่ทำไปเนี่ยมันบุญที่เกิดขึ้นเนี่ยจึงแบบว่ามหาศาลอัปปมาณังแล้วก็ลงเวทีเนี่ยธรรมะแบบเนี้ยคนฟังเป็นล้านล้านคนหลายๆตัวด้วยบางวิดีโอเนี่ยสิบล้านสิบล้านคนได้ฟังแชร์ไปสองแสนกว่าแชร์ไปเป็นแสนเนี่ยวิดีโอธรรมะที่สอนเรื่องภพภูมิหลังความตายบุญบาปกฎแห่งกรรมนรกสวรรค์นะแต่คนแชร์ไปสองแสนแชร์ไปเป็นแสนอย่างเงี้ยหลักแสนหลายๆวิดีโอเนี่ยเลยทำให้เป็นสิ่งที่แบบมหากุศลอัปปมาณังที่ปลื้มมากเพราะฉะนั้นใครที่มีส่วนในการสนับสนุนทางใดทางหนึ่งเขาก็จะมีส่วนในบุญที่เป็นอสงไขยอัปปมาณังเนี่ยไปด้วยนั้นใครที่แบบว่าได้ร่วมบุญแบบพระไตรปิฎกอ่ะเออซึ่งเป็นธรรมะที่แท้จริงเพราะว่าธรรมะของเพจธรรมดวงเนี่ยอ้างอิงพระไตรปิฎกเกือบทั้งนั้นเลยส่วนใหญ่ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์คือพระไตรปิฎกและอีกเปอร์เซ็นต์น้อยๆเนี่ยก็จะเป็นครูบาอาจารย์ซึ่งเราก็จะบอกอันนี้มาจากครูบาอาจารย์นี่จากพระไตรปิฎกธรรมะจึงแบบส่วนใหญ่ก็เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อ้างอิงพระไตรปิฎกปัจจุบันทีมงานพระอาจารย์ยังไม่มีพระไตรปิฎกเป็นของตัวเองซึ่งต้องใช้พระไตรปิฎกทั้งหมดสามฉบับรวมแล้วทั้งหมดสองร้อยกว่าเล่มยังไม่มีของตัวเองยืมหยิบยืมเข้ามาซึ่งก็ไม่เดี๋ยวก็ต้องคืนแล้วก็ทุกวันนี้คือเน้นอ่านพระไตรปิฎกในออนไลน์ซึ่งก็คือมียังมีไม่ครบในออนไลน์นะแล้วก็สายตาที่ต้องเพ่งในในออนไลน์อ่ะไม่เหมือนหนังสือไงที่จะสามารถอ่านแล้วก็ค้นคว้าได้ยาวนานมากยิ่งกว่าอยากให้ทุกคนได้บุญอสงไขยอัปปมาณังเนี่ยด้วยกันด้วยการที่แบบมาร่วมกันจัดซื้อพระไตรปิฎกให้กับพระอาจารย์แล้วก็ทีมงานเพจธรรมล้านดวงได้ทำการศึกษาค้นคว้าให้ละเอียดขึ้นไปเรื่อยๆให้สามารถที่จะแบบมี อ้างอิงมีคลังความรู้ในการที่จะแบบศึกษาค้นคว้าพระไตรปิฎกเพื่อเอาธรรมะตรงเนี้ยมาให้กับชาวโลกมาให้กับชาวพุทธในโซเชียลให้ได้เข้าใจความเป็นจริงของชีวิตที่สำคัญมากยิ่งขึ้นแล้วยิ่งคนฟัง ธรรมะแล้วเขาทำทานเขารักษาศีลแล้วเขานั่งสมาธิสวดมนต์บุญที่เกิดจากการสวดมนต์และนั่งสมาธิเนี่ยจะมีส่วนที่ทำให้ใจสงบหยุดนิ่งใจสงบหยุดนิ่งเนี่ยแม้เพียงเสี้ยววินาทีเนี่ยนะบุญกุศลได้มากกว่าสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างวัดทั้งวัดอีกแล้วบุญกุศลเนี่ยแหละพระสมเจ้าท่านสอนเนี่ยเป็นบ่อเกิดบ่อเกิดบ่อเลยนะบ่อเกิดเหมือนตาน้ำอ่ะเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและก็ความสำเร็จตั้งแต่ปุถุชนจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์คือง่ายๆเลยใครจะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ก็ต้องบุญบารมีเต็มเปี่ยมเท่านั้นต้องเคยสั่งสมบุญในอดีตชาติมามากมายจนกระทั่งเต็มเปี่ยมเพราะฉะนั้นแต่ก่อนที่เราจะเป็นพระอรหันต์เนี่ยเราก็ต้องไม่แต่เกิดอยู่ดีเราไม่รู้หรอกว่าชาติไหนจะชาตินี้หรือชาติหน้าหรืออีกร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติที่เราต้องไม่แต่เกิดแล้วเราจะได้มีโอกาสได้เออฟังธรรมปฏิบัติธรรมจนกระทั่งบรรลุธรรมแล้วไม่รู้ว่าชาติไหนเลยแต่ระหว่างนั้นเราก็ต้องไม่แต่เกิดซึ่งชีวิตเราก็จะเจริญรุ่งเรืองอย่างเดียว อยู่แต่สุคติภูมิมนุษย์โลกแล้วจากมนุษย์ก็ไปอยู่สุคติภูมิ อยู่สวรรค์ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ก็สั่งสมสร้างมนุษย์ต่อเงี้ยแล้วจากโลกมนุษย์ก็ไปอยู่สุคติภูมิอีกโลกสวรรค์อีกอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอยู่แต่สองภพภูมิเนี้ยแล้วก็มาเป็นมนุษย์ชีวิตก็ไม่ต้องลำบากยากแค้นอะไรเพราะว่าบุญจากการที่เราได้สนับสนุนให้คนได้เข้าถึงธรรมบุญทานเนี่ยที่เราได้มีส่วนในการสนับสนุนให้คนได้เข้าถึงธรรมถือเป็นบุญทานที่สูงสุดแล้วในพุทธศาสนาถ้าไม่ได้เกิดไปเจอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันต์ ที่ต้องถวายสังฆทานกับพระเจ้าและพระทั้งหมดเนี่ย งั้นบุญทานที่ที่จะมากอัปมาณังก็คือการสนับสนุนให้คนได้ฟังธรรมให้คนได้ปฏิบัติธรรมนี่คือที่สุดแล้ว ก็เลยอยากจะชวนชวนคนให้มาสร้างบุญเนี่ยด้วยกัน
ก็ขอเชิญโยมพี่ทุกท่านร่วมบุญจัดซื้อพระไตรปิฎกให้กับเพจธรรมล้านดวง พระไตรปิฎกนี้ที่เราจะร่วมบุญกันธรรมะจากพระไตรปิฎกนี้จะไปถึงคนมากกว่าหนึ่งร้อยล้านคนทั่วโลก เราจะได้บุญจากการฟังธรรมจากคนมากกว่าหนึ่งร้อยล้านคนทั่วโลก แล้วก็มีคนฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกของเพจเราตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย โยมพี่จะได้บุญจากการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกทั้งหลับทั้งตื่นทั้งนั่งนอนยืนเดินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มากกว่า หนึ่งร้อย ล้านคนทั่วโลก เมื่อบุญนี้ส่งผลย่อมทำให้ชีวิตจะไม่มีวันตกอับยากจน เพราะได้ให้แสงสว่างชีวิตด้วยธรรมะกับคนนับล้านคน เกิดไปจะเจอแต่คนดีมีปัญญาอยู่รอบข้าง เพราะได้ร่วมสร้างคนดีมีปัญญาให้เกิดขึ้น ครอบครัวจะอบอุ่นมั่นคง มีลูกหลานอยู่ในโอวาทเพราะได้เผยแผ่ธรรมะที่แท้จริง ชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างรวดเร็ว เพราะได้มีส่วนเปลี่ยนชีวิตคนนับล้านคนด้วยธรรมะจากพระไตรปิฎก อายุขัยจะยืนยาว สุขภาพแข็งแรงมากกว่าคนทั่วไป เพราะได้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ด้วยธรรมะที่แท้จริงจากพระไตรปิฎกจะแตกฉานไปจนถึงที่สุดของสรรพวิชาฉลาดทั้งทางโลกและทางธรรม เพราะได้ส่งต่อธรรมะที่แท้จริงให้กับคนนับล้านคน
หลายคนไม่เคยรู้มาก่อนนะว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านนำมาสอนเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นกับแค่คนนับถือศาสนาพุทธเท่านั้น คุณจะนับถืออะไรก็ตาม หรือไม่นับถืออะไรเลย ไม่มีศาสนาก็ตาม ทุกสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านสอนล้วนเกิดขึ้นกับชีวิตทุกชีวิต ทุกความเชื่อ ทุกเชื้อชาติ ทุกเผ่าพันธุ์เหมือนกันหมดทั้งสิ้น เหมือนดวงอาทิตย์ ต่อให้นับถืออะไรก็ตาม ยังไงก็รับรู้ได้ว่าดวงอาทิตย์นั้นร้อน เพราะดวงอาทิตย์ร้อน มันคือความจริง มันคือสัจธรรม ไม่มีหรอกนะ สวรรค์เฉพาะคนพุทธ นรกเฉพาะคนพุทธ บุญบาปเฉพาะคนพุทธ ชีวิตหลังความตายเฉพาะคนพุทธ มันมีแต่สวรรค์ของทุกชีวิต นรกของทุกชีวิต บุญบาปของทุกชีวิต กฎแห่งกรรมของทุกชีวิต ชีวิตหลังความตายของทุกชีวิต เราจะนับถือศาสนาอะไรก็ตาม หรือไม่นับถือศาสนาอะไรก็ตาม แต่ชีวิตของเรายังไงก็ต้องเป็นไปตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอน เพราะพระพุทธเจ้าท่านเป็นผู้ค้นพบความจริงของชีวิตที่ถูกปกปิดเป็นความลับด้วยการนั่งหลับตาอยู่ใต้ต้นโพ เราจึงเรียกศาสนานี้ว่าศาสนาพุทธ พุทธะ แปลว่าผู้รู้ นี่คือศาสนาของผู้รู้ รู้อะไร รู้ความจริงของชีวิตว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่มากกว่านั้น มากกว่าที่เราจะมองเห็นได้ด้วยดวงตาธรรมดาธรรมดา หรือด้วยเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ใดๆ แต่เห็นได้ด้วยดวงจิตที่มีพลังมากพอเท่านั้น
ให้ญาติโยมเพิ่มเพื่อนในไลน์รับพรพระไว้ เมื่อเวลามีบุญสำคัญมากๆ หรือมีของศักดิ์สิทธิ์ที่จะมอบให้จะได้ไม่พลาด กดเพิ่มเพื่อน ไลน์ ไอ ดี แอท มังสองสองสอง ย้ำ แอท มังสองสองสอง เท่านั้น แต่ถ้าโยมพี่ท่านใดอยู่ในไลน์ใดไลน์หนึ่งของเพจธรรมล้านดวงอยู่แล้ว ก็รอรับลิงก์เข้าร่วมงานในไลน์ได้เลยเมื่อถึงวันงาน
ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรถือเป็นธรรมบทแรกที่เกิดขึ้นในโลก จึงเป็นแสงสว่างแห่งธรรมะแรกของโลก ใครที่ได้สวดธรรมบทนี้ จึงเหมือนจุดแสงสว่างในชีวิตให้เกิดขึ้นแก่ตัวเอง ถือเป็นสิริมงคลอันสูงสุดของชีวิต เพราะโลกใบนี้มีแสงสว่างแห่งธรรมเกิดขึ้นมาได้ เพราะธรรมะบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนี้เอง อานุภาพของพระรัตนตรัยนั้นมีอานุภาพอันไม่มีประมาณ ซึ่งพระรัตนตรัยนั้นบังเกิดขึ้นได้ครบสามประการ เพราะการแสดงบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรขึ้นนั่นเอง เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงธรรมะบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจนจบ เทวดากว่าหมื่นโลกธาตุต่างส่งเสียงสาธุการ กึกก้องไปทั่วทุกภพภูมิ เหตุการณ์แบบนี้ไม่ปรากฏแก่ธรรมะในบทใดๆ เว้นแต่เพียงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรบทเดียวนี้เท่านั้น ดังนั้นผู้ที่ได้สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรอยู่เป็นประจำ ย่อมเป็นผู้มีจิตใจผ่องใส ดึงดูดทั้งโลกียทรัพย์และอริยทรัพย์ คือสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมในทุกๆเรื่องที่ปรารถนา ประดุจเป็นแก้วสารพัดนึกบันดาลในทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนา ให้แก่ผู้ที่สวดอยู่เป็นประจำ เพจธรรมล้านดวงสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะรวมชาวพุทธทั้งโลกให้เป็นหนึ่งเดียวกัน เราจะรวมชาวพุทธทุกวัดทุกสายทุกนิกายทั่วโลก มาสวดธรรมจักรพร้อมๆกัน ความใฝ่ฝันคือศาสนาพุทธรวมเป็นหนึ่งเดียว ที่จะไม่มีการแบ่งแยกวัด แยกสาย แยกนิกายอีกต่อไป ธรรมล้านดวงจึงยินดี และขอความร่วมมือกับทุกวัด ทุกฝ่าย ทุกสาย ทุกนิกาย และองค์กรทั่วโลก เพื่อให้มีคนมาสวดธรรมจักร ธรรมะที่แท้จริง พร้อมเพรียงกัน วันละหนึ่งล้านคน ทุกวัน ผ่านโซเชียล เพราะการเผยแผ่ธรรมะที่ดีที่สุด ไม่ใช่แค่การพูด แต่เป็นการลงมือทำให้ดู เพราะตัวอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำเป็นล้านล้านคำ เพื่อกอบกู้ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง อยู่คู่ผืนแผ่นดินไปจนครบ ห้าพัน ปี ทีมงานเพจธรรมล้านดวง ประกอบด้วยหลากหลายวัด หลากหลายสาย หลากหลายนิกาย อนาคตทางเพจจะมีทีมงานให้ครบทุกสายทุกนิกายทั่วโลก ส่วนตัวของพระอาจารย์ ทีมงาน และลูกเพจทุกคน จะนับถือวัดไหน สายไหน ทุกคนมีอิสระจะเลือกศรัทธา แต่เมื่อทุกคนมาอยู่ในเพจธรรมล้านดวง คือชาวพุทธกลุ่มเดียวกัน กลุ่มที่จะมาร่วมประกาศธรรมะที่แท้จริงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร พร้อมกันตอนเวลาสองทุ่ม The Dhammacakkappavattana Sutta is the first chapter of Dhamma in the world. Therefore, it is the first light of the world, Dhamma. Anyone who chants this chapter of the Dhamma will light up the life for themselves, which is considered the highest auspiciousness of life. The light of the Dhamma can exist because of this Dhammacakkappavattana Sutta. The three gems have infinite power, which can be achieved in all three ways because of the Dhammacakkappavattana Sutta. When the Lord Buddha preached the Dhammacakkappavattana Sutta until the end, the devas from the other ten thousand worlds said Sadhu, resounding all over the world. This kind of event does not appear in any the Dhamma chapters except the Dhammacakkappavattana Sutta.
Therefore, people who regularly chant this chapter will have a clear mind and will have success in both worldly and spiritual matters in whatever they desire, like a crystal ball that inspires everything that desire for those who chant it regularly. The Dhamma Lan Duang page was created with the aim of uniting Buddhists around the world. We will gather Buddhists from every temple and every denominations around the world to chant the Dhamma together. Our ambition is to unite Buddhism without divisions amongst temples or denominations. Therefore, we would very much appreciate it if all temples, parties, sects, and organizations around the world give us their cooperations so that one million Buddhists could chant the true Dhamma together every day through social networks. A good example is worth more than a million words. So the base propagation is not only speaking, but also showing action in order to save and revive Buddhism, so that it can continue to grow in the world for another five thousand years. In the future, our page will have the team for denominations around the world. All monks and members are free to choose their faith. But when everyone comes to the Dhamma Lan Duang page, they will become one Buddhist group, the group that will preach the true Dhamma for the Lord Buddha. That is Dhammacakkappavattana Sutta, together around the world at eight P M Dhamma Lan Duang page.